มาค่ะ วันนี้แม่โอ๋มาพาทำแพนเค้กจากข้าวโอ๊ตนะ เป็นเมนูที่แบบว่าเบาๆท้องสูตรนี้ไม่ใช้แป้งนะ รับประกันความอร่อยนะคะ แล้วก็สบายใจด้วยนะ ไม่ทานแป้งรู้สึกเหมือนจะผอมลงนิดนึง อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มต้นการทำเลย ส่วนผสมแรกใช้เป็นข้าวโอ๊ตเนาะ แปดสิบ กรัม ใส่ลงไปนะ แล้วก็เป็นนมจืดนะ อ่า แช่ไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะ พักในส่วนนี้ไปเลยสักหนึ่งชั่วโมง พอครบหนึ่งชั่วโมงเรามาทำขั้นตอนต่อมา อันนี้เป็นกล้วยหอมแม่โอ๋ใช้อยู่สองลูกเนาะ ก็เอา ถ้าเกิดใครชอบแบบว่ามีความหวานมากก็เอาแบบงอมนะ ถ้าเกิดแบบว่าไม่อยากให้มันหวานมากก็เอาแบบว่าที่เรากำลังทานละกันเนาะ อ่า ก็ใช้ส้อมค่ะ บดนะ บดกล้วยหอมให้ละเอียดค่อยๆบดไป ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ถ้าเกิดทำมันรุนแรงมากเดี๋ยวมันจะดำๆนิดนึง มันแม่โอว่ามาทำขนมมันไม่ค่อย work นะ พอเราบดเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่ไก่ ไข่ไก่ก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะ ใช้สักสองฟอง ใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากับกล้วยเลยนะ อืม <coughs> พอเราคนได้ที่ละ เรานำไปใส่ในข้าวโอ๊ตที่เราแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงแบบนี้เลยนะ ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่แค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ทีนี้เรามาตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วทีนี้ใช้ทิชชู่เช็ดออกค่ะ พอให้น้ำมันได้เคลือบกระทะก็พอหยอดแพนเค้กข้าวโอ๊ตของเราลงตรงกลางแบบนี้ ทิ้งไว้สัก หนึ่งจุดห้า นาทีเนาะ แล้วก็กลับด้านก็ใช้ตะหลิวแบบนี้แหละพลิกด้านไปนะคะ นี่เห็นไหมไม่ยาก พอ พอรู้สึกว่าเขาสุกแล้ว ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้นะ เดี๋ยวเราจะทำสัก สามสี่ แผ่น มื้อหนึ่งทานสัก สามสี่ แผ่นกำลังดีนะคะ นี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกแผ่นหนึ่งเห็นไหม หยอดน้ำมันลงไปนิดหน่อย เช็ดนะคะ เช็ดให้เรียบร้อย เช็ดออก เสร็จทีนี้ก็หยอดแพนเค้กของเราลงตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ ไปจนกว่าของเราแพนเค้กของเราขอบแบบว่าเราเริ่มแซะๆแล้วมันได้ละ เราก็พลิกด้านเนาะ ถ้าเกิดใช้ตะหลิวอย่างเดียวไม่ได้ก็หาอะไรช่วยนะคะ นี่เห็นไหม เราจะได้แพนเค้กที่ทานแล้วจะรู้สึกผิดน้อยมากที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าเราไม่ทานแป้งมันก็จะรู้สึกผอมลงนิดนึงนะคะ อ่ะ ใส่กล้วยลงไป ใส่เนยนะคะ เป็นเนยแท้นะ รสจืดนะคะ แล้วทีนี้ราดน้ำผึ้งนิดนึงนะ ใครจะราดเป็น อ่า ช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสอันนี้นะ เอาที่ความอร่อยนะคะ โอเค ใครชอบลองไปทำตามกันดูนะคะ เมนูง่ายๆเนาะ